นี่นี่คือข้าวนี่คือข้าวสารเลยใช้ข้าวสารเลย
อโรมาหล่อลง ข้าวข้าวสวยเลยครับต้องใช้ข้าวเก่านะเมนูนี้ใช้ข้าวใหม่ไม่ได้เพราะข้าวเก่าเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีความเป็นเม็ดกว่า
นี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
นะครับอันนี้ประมาณเออห้าร้อยกว่าปีนะครับ
เก่าขนาดนั้นเลย
ส่งต่อผ่านอาม่ามา
สองคนไปคุยหน้าบ้านได้ไหมผมจะทำอาหาร
<laughs> จังหวะนี้สำคัญมากนะคุณผู้ชมถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะอย่าคนนะเอออย่าคนถ้าคนปุ๊บจะกลายเป็นโจ๊กนะครับป่ะ
เฮ้ยแต่นี่จริงๆสมมติในฐานะคนไม่ทำกับข้าวนะนี่คือง่ายนะ
อืม
คือแค่เอาของที่มีทั้งหมดใส่
ง่ายง่าย
อืม
ลงไป
ใส่
แล้วก็ปิดฝา
อืม
ครับ
แค่นั้นเลย
อ่ะดูครับดูครับกล้อง insert เห็นป่ะ แทบจะกลายเป็นข้าวหุงอยู่แล้วยังไม่เสร็จนะเราจะเริ่มใส่แล้วเราจะเริ่มปรุงไอ้
เซตตัวแล้ว กุ้งเรียง
ทีนี้เรียงเนี่ย presentation สำคัญมากนะครับผมจะพยายามเรียง
ปึ๊บ
ให้มันดูแบบ
กุ้งจาก Big C เรียงไงก็สวย
<laughs> นะบรอกโคลีดิบๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนมันสุก
เดี๋ยวมันจะสุกเดี๋ยวมันจะสุกหมดทุกอย่างเหรอ
ใช่
เวลาอยู่ในช่องเชฟก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยิ่งกว่านี้ครับ
ยังไงพูดยิ่งกว่านี้อีก
อ๋ อ
นี่นี่ความจริงคุณเจแปนกับพี่แทนนี่แย่งพูดเยอะโอเคเห็นหน้าใส่ลงวุฒนะเราจะเสิร์ฟอย่างนี้เลยนะอ่ะพี่แทนกินเลย
เดี๋ยวดิยังไม่สุก
เดี๋ยวสิยังไม่สุกเลย